ครับท่านสมาชิกครับ ทางทีมงานของผมได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียง นะครับโดยการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange นะครับชุดหน้ากับชุดหลังให้เป็นระดับ high-end ทีเดียวนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัว spacer ไปนะครับ ก่อนที่ผมจะพานะฮะมาชมการติดตั้งเจ้าตัว spacer นะครับอันดับแรกนะฮะเรามาดูการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่ก่อนนะครับผู้สมาชิกครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านะฮะตรงนี้นะครับเป็นแผงประตูหน้าด้านขวานะครับโดยทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ ได้ทำการนะครับปูพื้นฐานไว้ นะครับโดยใช้แผ่น damp ที่มีคุณภาพของยี่ห้อแคลิเบตซึ่งมีน้ำหนักเบา ทนผิวอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมความยืดหยุ่นตัวของเขานะครับสูงมากทีเดียว นะครับทางทีมงานของผมนะครับนะฮะติดตั้งแผ่น damp ปุ๊บนะฮะแล้วได้นำเทคนิคในการสร้าง enforcement นะครับที่ขึ้นตารางหมากฮอตนะฮะ บริเวณทั่วแผ่นเพื่อเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างให้เขายึดเกาะกันได้ดีทีเดียวไม่มีโพรงอากาศ การติดตั้งแผ่น damp นะฮะผมบอกได้เลยนะครับเพื่อลดค่า reflection นะฮะ ค่า reflection คือนี่ฮะเสียงตามช่องโหว่ต่างๆหรือว่าเป็นเสียงสะท้อน นะ ถ้าผมจะพูดเพื่อสมาชิกเข้าใจเลยนะฮะคือลดเสียงสะท้อนนะครับเราไม่ต้องการแบนทิ้งนะครับและการสั่นนะ ลดการสั่นได้อย่างสูงทีเดียวนะครับ นะฮะที่ขึ้นลายตามโครงสร้างนะฮะตรงนี้สวยทีเดียวนะครับ ส่วนที่สองนะครับผมจะอธิบายเจ้าลำโพง MidRange นะครับผมนี่เลยนะฮะเราติดตั้งในตำแหน่งเดิมก่อนติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับทางทีมงานของผมนะครับได้ทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนี่นะครับ ตัว spacer นะครับมีความสำคัญนะฮะเพื่อสมาชิกนะครับ ค่า incident คือเสียงที่ตกกระทบเบาะนะฮะหรือว่าคอนโซลหลังจากที่เราได้ทำการนี่เลยนะครับปิดประตูนะฮะตรงนี้นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดเสียงนะครับและติดตั้งนะฮะเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับวันนี้นะครับลูกค้าเจาะจงนะครับเป็นของ Power นะครับ Make in America นะครับซึ่งมีจำหน่ายกันทั่วโลกทีเดียวนะครับลำโพงชุดใหม่ตรงนี้นะฮะผมบอกได้เลยมี bandwidth ที่ต่ำนะครับและมีความไวนะครับที่ดีมากทีเดียวนะครับ เห็นไหมฮะและติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับ เพื่อลดความสูญเสียงเสียงนะฮะ Extra Link นะครับหลังจากที่เราได้ประกอบแผงประตูเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับคือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ ครับ เพื่อนสมาชิกครับหลังจากที่ทีมงานของผมนะฮะเราได้นำเทคนิค นะครับในการออกแบบติดตั้งเครื่องเสียง นะครับในรถ Toyota CHR คันนี้เพื่อนสมาชิกเห็นแล้วใช่ไหมครับการติดตั้งนะฮะลักษณะไหนนะครับเพื่อให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีภายในผู้โดยสารมากขึ้นทีเดียวนะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการออกแบบเรามาดูการติดตั้ง นะครับกับเจ้าตัวตู้ sub นะฮะผมบอกเลยว่าตู้ SubWoofer หน้าดอก แปด นิ้ว ความลงตัวโดดเด่นชัดเจนทีเดียวในรถ Toyota CHR นะครับอ่ะมาดูกันเพื่อนสมาชิกครับก่อนที่ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมนะฮะการติดตั้งเรามาดูนะครับบริเวณด้านหลัง นะฮะเห็นไหมครับว่าทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเราคำนึงถึงนะครับนะฮะพื้นที่ใช้สอยทุกอย่างยังคงเดิมนะครับระวางนะฮะเป็นรองเท้ากระเป๋าเครื่องกีฬา อ่านะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะฮะเพื่อนสมาชิกครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งนะฮะเจ้าตัวนี้เลยนะครับตู้ SubWoofer นะครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับ ได้ทำการออกแบบสร้างเพจขึ้นมาใหม่นะฮะที่เพื่อนสมาชิกเห็นตรงนี้เลยนะฮะ เพื่อมารองรับนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ติดมากับรถ Toyota CHR เห็นไหมครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ เราคำนึงถึงอุปกรณ์ นะฮะ นี่นะครับเครื่องมือต่างๆนะครับ ในการเจาะนะฮะสวยทีเดียวนะครับหุ้มด้วยสักหลาด ความลงตัวนะครับชัดเจนและโดดเด่นนะฮะเหมือนเรามีเฟอร์นิเจอร์ติดรถด้านหลังเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมนะฮะที่เป็นไฮไลท์นะฮะ เบสที่นุ่มๆนะฮะมีรายละเอียดมิติภายผู้โดยสารโดดเด่นและชัดเจนทีเดียวนะครับเพื่อนสมาชิกครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเราเลือกตำแหน่งนะครับในการติดตั้ง นะครับเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับขนาด แปด นิ้ว นะฮะเห็นไหมครับทางทีมงานของผมนะครับแม่นะครับนี่เลยนะครับเพจประกบข้างนะฮะ นะครับ เพื่อให้เจ้า ตู้ sub ตรงนี้การทำงานเบสคงที่ตู้ไม่สั่นเวลารถเคลื่อนตัวนะฮะผมบอกได้เลยฮะตู้ตรงนี้ไม่สั่นคลอนแน่นอน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเอางี้ละกันเพื่อสมาชิกนะผมอธิบายเสร็จใช่ไหมครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะที่กำลังติดตามรีวิวในรถ Toyota CHR คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและ วิธีเสียงนะครับและเพื่อนสมาชิกสังเกตดีๆนะครับการทำงานของเขาโดดเด่นมากจริงๆนะครับลำโพง MidRange นะครับและเท่าด้านหลังนะฮะที่เป็นไฮไลท์นะครับนะฮะตรงนี้นะครับตู้ SubWoofer นะครับโดดเด่นภายด้วยสารความลงตัวชัดเจนตามมาฟังนะครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours.
Mm-hmm. Mm-hmm. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short.
เพื่อนสมาชิกครับ
This is our fate.
เมื่อสักครู่นี้นะฮะเห็นไหมครับการทำงานนะฮะผมบอกเลยว่าโดดเด่นนะครับและชัดเจนทีเดียวเกี่ยวกับรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับผมบอกเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะฮะอ่ะผมขอเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับในการออกแบบนะฮะตรงนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับนะฮะเราถึงนำเทคนิคนะครับทำการออกแบบนะครับก่อนติดตั้งนะครับเจ้าลำโพง MidRange นะฮะเพื่อเขาทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัว tweeter เพื่อสร้างเวทีเสียงนะครับบนแดชบอร์ดเห็นไหมครับเสียงดีอย่างเดียวไม่พอนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การติดตั้งด้วยนะครับความลงตัวนะฮะของเขาโดดเด่นนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับผมนั่งฟังนะครับผมจับพิกัดได้เลยนะฮะเพื่อสมาชิกนักร้องนะครับผมขอย้ำเลยนะครับ center นี่เลยนะครับเนี่ยเนี่ยมาเต็มวงนะฮะเพื่อนสมาชิกครับผมบอกนะฮะเพื่อนสมาชิกอัปเกรดระบบเครื่องเสียงและเพื่อนสมาชิกจะเข้าใจนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดเสียงที่มีมิตินะครับและการทำงานนะครับอขอโยนฝั่งท้ายนิดนึงนะฮะนะครับเบสที่ได้นะฮะเบสมีมิตินะครับผสมผสานเจ้าลำโพง MidRange เบสไม่ล้นจนเกินไปนุ่มๆนะครับความลงตัวแหมนะครับเมื่อกี้โดดเด่นมากนะครับทางทีมงานของผมนะฮะเราเอาใจใส่นะครับทุกรายละเอียดนะฮะขั้นตอนการติดตั้งก็เห็นกันแล้วใช่ไหมครับความลงตัวนะฮะตรงนี้นะฮะที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับถึงได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนสมาชิกก็เห็นแล้วนะฮะการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับรายละเอียดเสียงที่ได้นะแหมนะครับคุ้มนะฮะเกินราคาจริงๆนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะฮะในรถ Toyota CHR คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะสนใจนะครับงานติดตั้งดีๆเหมือนเจ้าของรถคันนี้นะครับมาที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์จะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับเพื่อนสมาชิกครับช่วงนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะฮะถ้าผมมีรีวิวดีๆมีตัว product ใหม่ๆนะครับผมจะรีบมารีวิวให้เพื่อนสมาชิกรับทราบด่วนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ สวัสดีครับ